สวัสดีครับ ทุกคนน่าจะเคยเล่นเกม Minecraft Vanilla เวอร์ชัน1.21.1 กันมาบ้างแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าความรู้สึกในการเล่นนั้นก็คงอารมณ์ประมาณนี้ แล้วจะเป็นยังไงหรอ ถ้ามีแอนิเมชันการเดินเข้ามา หรือมีบรรยากาศจากธรรมชาติ เตรียมพบกับการผจญภัยที่มีสีสันในโลก Minecraft กับ 15 Mod และ 8 Resourcepacks กันเถอะ WTHIT What the hell is that เป็นเหมือนคำแนะนำหรือว่าการบอกข้อมูลของบล็อก เช่น บอกของในกล่อง บอกปริมาณน้ำ ให้คำแนะนำอุปกรณ์ว่าควรใช้ขวานในการตัดไม้ โดยเราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าความต้องการที่จะโชว์ได้ เพียงแค่เข้าไปตั้งค่าในปุ่มเมนู mod แบบนี้ ทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าความต้องการของตัวเองได้เลย มีเยอะมากเลยนะ ไอเทมฟิสิกส์จะทำให้ไอเทมนั้นมีความสมจริงมากขึ้น ไม่มากก็น้อยอะนะ จากไอเทมที่ถูกเผาด้วยหนามแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ จากไอเทมที่ถูกเผาแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ จากไอเทมที่ลอยแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ก็ดูน่าสนใจไม่เบา แต่ว่านะ จะทำลายไอเทมยังไงเหรอ ถ้าเป็นเกม Minecraft แบบวานิลา เราคงทำลายไอเทมด้วยการเผาลาวา หรือไม่ก็ทำลายด้วยแคคตัส แต่ทีนี้ไอเทมฟิสิกส์เราไม่สามารถพังด้วยวิธีเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้น Trash Can เลยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในการทำลายไอเทม ตรงนี้เปิดหน้ามาเจอคำว่า filter filter คือการกรองไอเทมที่เราจะไม่อยากทำลาย สมมุติว่าผมมี diamond แล้วผมใส่เข้าไป จากนั้นผมเลือกที่จะทิ้ง ผมก็ไม่สามารถที่จะทิ้งได้ แต่ผมสามารถทิ้งอย่างอื่นที่ไม่ได้อยู่ในฟิลเตอร์ได้ สะดวกขึ้นเยอะ MiniHUD พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ จะแสดงเนื้อหาใน F3 ที่เราเลือกไว้ ให้ขึ้นแบบนี้ ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกได้ด้วยการกดปุ่ม H และ C พร้อมกัน หรือจะเข้าไปตั้งค่าในปุ่มเมนู mod แบบนี้ก็ได้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Overlay Render เดี๋ยวก่อนนะ อะไรคือ Overlay Render พูดไปก็อาจจะงง งั้นมาดูตัวอย่างกันดีกว่า อยากดู spawn chunk เหรอ ก็ดูได้ อยากดู light level เหรอ ก็ดูได้นะ อยากดู slime chunk เหรอ ก็ดูได้นะ นี่ไง แต่ที่เห็นก็ดูเหมือนว่า Overlay Render จะเป็นเหมือนภาพโฮโลแกรมอะไรทำนองนี้ แต่ก็ยังมีเพียบเลยนะที่เป็น Overlay Render ไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่น้ำไหลได้ ดูอาณาเขต biome ได้ แสดงเส้น grid แสดงอาณาเขตของ beacon บล็อกที่จะมีการเปลี่ยนแปลง และทั้งหมดเนี้ยก็เรียกว่า Overlay Renders Apple Skin ที่จะบอกหลอดของอาหารนั้นๆ เดี๋ยวนะ แล้วหลอดสีเหลืองนั้นคืออะไรอะหลอดสีเหลืองนี้ก็เป็นเหมือนความอิ่มของตัวละครนี่เอง ว่าแต่เบอร์รี่อันนี้จะอิ่มน้อยเกินไปหรือเปล่า Mods Tweak เพียงแค่กด Shift ค้าง คลิกซ้ายค้าง แล้วลากเมาส์แบบนี้ ก็จะทำให้ทุกคนเก็บของได้เร็วแบบสุดขีด นี่ โอ้ เร็วขึ้นเยอะนะเนี่ย Ctrl Q กด Q ก็ทิ้งได้1ไอเทม แต่ถ้าอยากทิ้งแบบเด้งๆให้กด Ctrl Q ยิ่งเอามาควบคู่กับ Mods Tweak แล้วยิ่ง perfect เข้ามาใหญ่ ปึ๊ดเดียว ทีเดียวจบ Ore Harvester แร่ถ่านก็ดีนะ แต่ถ้าจะเยอะแบบเนี้ย100 วันในเกม Minecraft ของผมคงเหลือเวลาแค่1วัน และใช่ครับ Ore Harvester เพียงแค่ชิปค้างแล้วก็ยืนขุด ก็ทำให้เราขุดแร่ทั้งหมดได้ แบบนี้ก็สะดวกผมขึ้นแล้วนะ Paginated Advancement and Custom Frame คือจะมีอยู่ Advancement บางอันที่เหมือนกับว่าเป็นการเก็บ stack ความก้าวหน้า แต่พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องกลับมานั่งคิดว่า นี่ก็คือแอปเปิลที่เราหวังไว้ว่าจะกิน งำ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 และ Advancement ก็คง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันยังไม่เต็มอีกอะ 39/40 จนมาได้เจอกับ Paginated Advancement and Custom Frame ที่จะแสดงให้เราเห็นว่ากำลังขาดปัจจัยอะไรต่อ Advancement นั้นๆ อ๋อ ที่แท้ก็แค่ขาด potato ตอนนี้ก็ไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทรแล้วครับ Inventory HUD+ เห็น Durability ของชุดเกราะ เห็นเอฟเฟกต์จากตัว Player เห็นของในตัวก็ได้ แล้วทั้งหมดนี้สามารถเปิดปิดได้แค่เข้าไปในปุ่มตั้งค่าของ mod ส่วนหา Inventory HUD+ ตั้งค่า จะเห็นอยู่ด้วยกัน 4 อย่างคือ Inventory Armor Potion แล้วก็การจัดวาง ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางได้ และเราสามารถที่จะเปิดปิดได้ และนี่คือธนูทั้งหมดของผมที่มี ผมก็คิดว่าผมมีธนูน้อยนะ 3D Skin Layer จาก skin ที่ลอยแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ skin ของผมก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย Ambient Sound เคยไหมที่เวลาออกไปผจญภัยในป่าลุยน้ำลุยไฟ แล้วบรรยากาศในเกมนั้นก็จะเงียบแบบนี้ สำหรับเรื่องนี้จะหมดไป เพราะ Ambient Sound จะช่วยให้มีเสียงนกและเสียงธรรมชาติรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นบรรยากาศดีใช้ได้นะ แม้ว่าจะมีเสียงธรรมชาติอยู่รอบตัวก็ตาม แต่กลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป และใช่ครับ ผมก็ได้นึกถึงเสียงฝีเท้าเวลาเดิน Presence Footsteps จะช่วยให้เราสัมผัสถึงเสียงเท้าของเรามากขึ้นเวลาเดิน ดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านะ ยังมีดีได้มากกว่านี้อีกล่ะ Sound Physics Remaster เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในถ้ำหรืออยู่ในห้องห้องหนึ่งและมีการกระทำเกิดขึ้น ก็จะได้ยินเสียงที่ก้องกังวาน แฮ่ผมคิดว่าผมชอบเสียงสะท้อนนี้นะ Sound Controller มีหลายเสียงในเกม Minecraft เลย ที่ผมคิดว่าทำออกมาได้ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงเหล่านี้ดังเกินจนผมแทบจะปวดหัวเลย ไม่ว่าจะเป็นระเบิด Enderman Ender Dragon ฟ้าผ่า ถึงแม้ว่าผมจะปรับเสียงสภาพอากาศเหลือแค่ 1%เท่านั้น แต่ว่านะ ขนาดเสียงฟ้าผ่ายังคงได้ยินชัดเจนอยู่เหมือนเดิม แล้วเสียงฝนล่ะ ไม่ได้ยินแล้วนะ ฝนอะและใช่ครับ ผม spoil มาขนาดนี้ นั่นหมายความว่า Sound Controller นั้นจะสามารถปรับเสียงแทบทุกเสียงที่ผมพูดถึงได้ เข้ามาใน Option Music and Sound และมุมซ้ายล่างนี้ทุกคนจะเห็นคำว่า Individual Sound และคุณก็จะสังเกตอีกว่าจะมี Ambient นั่นหมายความว่า Sound Controller นั้นจะรองรับเสียงจาก mod อื่นๆด้วยเช่นกัน เออ ของเขาดีจริงๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจบทั้ง 15 mod เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมกับแผ่น Resource Pack กันเลย 1. Detail Animation Rework เพิ่มแอนิเมชันของผู้เล่นในกิริยาบถต่างๆ 2. Face Animation มีแอนิเมชันของผู้เล่นแล้ว ก็อย่าลืมที่จะมีแอนิเมชันของสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย Face Animation 3. Face Texture เปลี่ยนจากแบบนี้ เป็นแบบนี้ 4. Vanilla Tweak เป็น Resource Pack ที่เราสามารถเข้าไปปรับแต่งค่าความต้องการได้ในเว็บไซต์ จากนั้นก็ดาวน์โหลดออกมา โดยรวมแล้วจะเป็นการเพิ่มความสมบูรณ์ใน texture ของวานิลา 5. Even Better Enchant อย่างกับว่าจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของแฟนตาซีเลย 6. Cubit Sun Moon เปลี่ยนจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ให้กลายเป็นลูกบาศก์ เห็นแล้วอยากไปตั้งถิ่นฐานที่ดวงจันทร์เลยนะ 7. Default Dark Mode จากหน้าจอที่สว่างจนคุ้นชินตา เปลี่ยนมันเป็นแบบนี้ ทุกคนคิดว่ารู้สึกสบายตาขึ้นหรือเปล่า 8. Simple Hotbar จากหลอดเลือดบอสที่ยาวแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ จากแถบเลเวลที่ยาวแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ผมว่าก็ดูเลเวลง่ายดีนะ ก็จากตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็เป็นทั้ง mod และ Resource Pack ที่ผมเล่นอยู่ใน Live Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21.1 ซึ่งทุกคนก็เข้ามาพูดคุยกันในไลน์ได้นะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากเลย หากว่ามีส่วนที่ผมพูดผิดไป ทุกคนก็สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมไว้ในคอมเมนต์ได้ หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมเนื้อหาก็ยินดีมากเช่นกันครับ